วิธีทำให้เนื้อราคาถูกกลายเป็นเนื้ออย่างดี
โอ้เนื้อราคาถูกมากเลยนะ
อืม
ทำโชงายากิดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
อ้าวอาจารย์มีอะไรเหรอคะ
<chuckles> อืมเนื้อราคาถูกนะถ้ากินทั้งๆอย่างนั้นเนี่ยมันน่าเสียดายนะ
เออ กินทั้งๆอย่างนี้น่าเสียดายเหรอคะ
อืมเพราะงั้นมีวิธีนะที่จะทำให้เนื้อนั่นน่ะรสชาติอร่อยยิ่งขึ้นอีกด้วย
อืม ทำให้อร่อยขึ้นเช่นการปรุงรสเหรอคะ
อุ้ยไม่ใช่อย่างนั้นจ้าแต่จะทำให้เนื้อฉ่ำน้ำขึ้นแถมทำได้ง่ายๆด้วยล่ะ
เออ ทำให้ฉ่ำน้ำขึ้นเอ๊ะ
อืม
เขาบอกว่าจะทำให้เนื้อราคาถูกฉ่ำน้ำและรสชาติอร่อยขึ้น นี่เขาจะทำอะไรกับมันกันแน่
อันดับแรกก็เอาเนื้อนั่นน่ะย่างทั้งสองด้านพอผ่านๆก่อนนะ
ย่างทั้งสองด้านพอผ่านๆค่ะ
ใช่จ้า โอ้ยเสียงดีจังเลยอ่ะ
อืม
อันดับแรกเอาเนื้อมาย่างพอผ่านๆทั้งสองด้าน ด้านละสิบวินาที จากนั้นตรงนี้ก็มาถึงวิธีช่วยที่ต้องจับตาดูแล้ว
จริงๆแล้วก็คือนี่
เออจู่ๆทำไมมาพักดื่มชาล่ะคะอาจารย์
รสชาติดีจัง
อ๋อ ชาฝรั่งเหรอคะ
ใช่จ้ะปิ้งปองชาฝรั่งนี่แหละจ้ะ
ฮะ เอาชาฝรั่งราดลงไปบนเนื้อเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องเลยล่ะจ้า
อุ้ยไม่เคยเห็นได้ยินเลยอ่ะ
อ้าวจริงเหรอคิดซะว่าถูกหลอกอยู่แล้วลองใส่ดูก่อน
เข้าใจแล้วค่ะงั้นยอมถูกหลอกนะคะ
อืมยอมถูกหลอกก่อน
อืมราดเลยนะคะ
อืมราดเลยเอาแค่ท่วมๆนิดๆก็พอจ้ะราดให้ทั่วเลยนะ
ค่ะ อ่าประมาณนี้หรือเปล่าคะ
อืม น่าจะใช้ได้แล้วนะโอ้เคโอเค
โอ ราดลงไปจนท่วมเลยนะคะ
เออจากนั้นก็ต้มเอาไว้สักพักหนึ่งก่อน
อืมฉันจะทำโชงายากินะคะใส่ชาแบบนี้จะใช้ได้เหรอคะอาจารย์
อุ้ยไม่ต้องห่วงหรอกนะ
อื มไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะ
อื ม <laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรแน่เหรอ
รินชาลงไปบนเนื้อที่ย่างพอผ่านๆแล้ว จากนั้นแค่ต้มด้วยไฟแรงประมาณหนึ่งนาที เนื้อราคาถูกก็จะกลายเป็นเนื้ออย่างดีที่ฉ่ำน้ำแล้วล่ะครับ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อที่ใช้วิธีนี้ไปทำโชงายากิแล้วลองชิมดูทันที
ถ้างั้น
จ้ะ
ทานเลยนะคะ
เชิญจ้า
อืม อืม
หืม
อืม ว้าว ฉ่ำน้ำมากเลยค่ะอาจารย์เนื้อนุ่มดีเคี้ยวก็ง่ายด้วยความฉ่ำน้ำของมันกระจายอยู่ทั่วปากเลยนะคะอุ้ยนี่คงเป็นเพราะน้ำชาแน่ๆเลยเนาะ
อ่า ใช่แล้วล่ะจ้ะ
แต่ว่าทำไมเอาเนื้อต้มในน้ำชาแล้วเนื้อแข็งๆราคาถูกจึงกลายเป็นเนื้อที่ฉ่ำน้ำไปได้ จึงต้องลองไปถามผู้เชี่ยวชาญดู สารที่ชื่อแทนนินที่อยู่ในชาฝรั่งจะทำปฏิกิริยากับโปรตีนในเนื้อและทำให้เนื้อนุ่มลงนะครับ นั่นคือสาเหตุครับ สารแทนนินที่อยู่ในชาฝรั่งทำให้เนื้อที่แข็งนุ่มลงและทำให้มันฉ่ำน้ำด้วย เป็นวิธีที่ได้ประโยชน์ถึงสองต่อเลย
ปกติแล้วนะคะตอนที่ใช้เนื้อราคาถูกทำชงายากิมันก็จะแข็งๆแล้วก็หยาบๆด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อืมใช่แล้วล่ะแม้แต่เนื้อวัวถ้าใช้วิธีเดียวกันก็ทำให้ฉ่ำน้ำได้เหมือนกันจ้ะ
อืมจริงๆเหรอคะอื
อืม
ม
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย
เป็นยังไงกันบ้าง